สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 20:20 น. 18 พฤษภาคม 2566 ครับสำหรับวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับผู้พิการรับเงินเพิ่มเบี้ยคนพิการนะครับจะมีคนได้รับ200บ้าง400บ้างแล้วแต่กรณี สำหรับคลิปนี้จะมาเพิ่มเติมจากคลิปก่อนๆว่ารับช่องทางไหนนะครับ สำหรับคลิปก่อนๆก็เคยพูดให้ฟังไปแล้วนะครับว่าผู้พิการที่เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และเป็นผู้ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดผ่านแล้ว ภายในไม่เกินวันที่ 26 เมษายน จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทนะครับ ทุกเดือน ก็มีคนได้ไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วเดือนเมษายนนี่200 บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ที่ผูกเลขประชาชน สำหรับในวันพรุ่งนี้ก็เป็นการจ่ายเพิ่มเบี้ยความพิการเดือนละ200ของเดือนพฤษภาคม นะครับ มาดูครับรับช่องทางไหนนะครับ พรุ่งนี้ 19 พฤษภาคมนะครับผู้พิการ ที่เคยได้รับ เงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ไปแล้ว200เมื่อเดือนเมษายนเมื่อ 20 เมษายนนะครับ เดือนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ 19 พฤษภาคมจะรับอีก200เป็นเงินเพิ่มเบี้ยคนพิการของเดือนพฤษภาคมรับเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ200นะครับ เป็นของเดือนพฤษภาคมนะครับ นี่เห็นไหมช่องทางรับก็คือรับเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์เอาบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์นั้นไปเบิกไปถอนเงินได้หรือใคร ทำบัตร ATM ควบคู่กับบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์เลขประชาชนก็ กด ATM ได้นะครับนี่ช่องทางการรับเงินช่องทางที่1นะครับ ช่องทางที่2ครับสำหรับผู้พิการรายใด ที่ ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดผ่านแล้วภายในไม่เกิน 26 เมษายน และเป็นผู้รับเบี้ยความพิการ 800 ทุกเดือนทางบัญชีธนาคาร กลุ่มนี้แม้จะยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ แต่ไม่สามารถเดินทางไปธนาคารเพื่อผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ ภาครัฐจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเดียวกันกับที่รับ บัญชีเดียวกันกับที่รับเบี้ยความพิการ 800 ทุกเดือนนั่นแหละครับ โอนเข้าบัญชีเดียวกับบัญชีรับเบี้ยความพิการ 800 ทุกเดือนนะครับ ช่องทางที่2ใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับ เขาจะโอนเข้าบัญชีนั้นแหละบัญชีที่รับ800ทุกเดือนโดยจะโอน400เลยนะครับพรุ่งนี้ 19 พฤษภาคมนะครับ ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและยืนยันตัวตนผ่านภายในไม่เกิน 26 เมษายน โอนเข้าบัญชีเดียวกับที่รับเบี้ยความพิการ 800 ทุกเดือนนั่นพรุ่งนี้ 19 พฤษภาคมโอน 400 เลยนะครับ เป็นโอนย้อนหลังให้ของเดือนเมษาเพราะเดือนเมษาที่ผ่านมายังไม่ได้รับนะครับเขาก็จะโอนย้อนหลังของเดือนเมษาให้200และโอนของเดือนพฤษภาให้200โอนในวันเดียวกันพรุ่งนี้19พฤษภารับ400ไปเลยนะครับนี่ก็คือช่องทางการรับโอนเงินสำหรับเบี้ยคนพิการที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ สำหรับผู้พิการท่านใดที่เคยรับเบี้ยคนพิการเป็นเงินสดทุกเดือนเดือนละ800นะครับ ถ้าหากว่ายังไม่มีบัญชีธนาคารพรุ่งนี้จะยังไม่ได้รับนะครับ ก็จะต้องรอให้เจ้าหน้าที่ธนาคารธกส.ออมสินกรุงไทยลงพื้นที่ไปเปิดบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนขึ้นมาใหม่ให้ก่อนหลังจากนั้นก็จะมีการโอนย้อนหลังให้โดยจะมีการโอนย้อนหลังให้ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปเมื่อได้รับครบทุกเดือนตามกำหนดแล้วต่อไปก็จะได้พร้อมกันกับเพื่อนนี่แหละครับเข้าบัญชีที่เปิดบัญชีพร้อมเพย์ขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับผู้พิการรายใดที่รับเบี้ยคนพิการ800อยู่แล้วทุกเดือน แต่เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยแต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนผ่าน ภายในไม่เกินวันที่26 เมษายน คือยืนยันตัวตนอาจจะผ่านหลัง 26 เมษายนเป็นต้นไปเช่น 27 เมษายน 28 เมษายนจนมาถึงปัจจุบันเพิ่งยืนยันตัวตนผ่านอะไรทำนองนี้นะครับ กลุ่มนี้ต้องรอรับเงินเพิ่มเบี้ยคนพิการในเดือนมิถุนายนจะมีการโอนย้อนหลังตั้งแต่เมษาให้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ